เริ่มแรกนะคะ เรามาดิบกันนะคะ มีใบชะพู หอมแดง สามเกลอ สามเกลอก็คือรากผักชี กระเทียม พริกไทยนะคะ ตำตำตำ แล้วนี่หมูสองขีดนะคะ น้ำตาล ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตะไคร้สักสองหัวนะคะ พริกขี้หนู เม็ดสองเม็ดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวกะเอานะคะ เพื่อทำน้ำจิ้มนะคะ เครื่องปรุงก็จะมี ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ จะหมดแล้ว เรามาดูการทำเลยนะคะ เริ่มแรกก็จะซอยตะไคร้ก่อนนะคะ ค่ะ สักสองต้น แค่นี้ก็คงจะพอแล้วนะคะ ใส่ครกนะคะ ตะไคร้ ใส่หอมแดง แล้วก็แค่นี้ค่ะ ตำไปก่อนนะคะ ขอเปลี่ยนมือนะคะ ตำใช้ไม่ได้ค่ะ ตำไปก่อนนะคะ เรามาปรุงรสหมูกันก่อนนะคะ เราใช้หมูสับสองขีดนะคะ แล้วเติมซอสฝาเขียว นิดหน่อยก่อนนะคะ เราไม่ต้องการเค็มมากนะคะ เอานิดหน่อยพอค่ะ เราก็หาจานใบใหญ่ๆหน่อยนะคะ คลุกเคล้า เจ้าซีอิ๊วกับ ซอสฝาเขียวนะคะ อันดับต่อไปเราก็จะใส่ สามเกลอ รากผักชีนะคะ แล้วก็หอมแดง ลงไปคลุกนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ อันนี้เป็นไส้ นะคะ แล้วห่อใบชะพูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราใส่น้ำตาลนะคะ เมื่อกี้ครึ่งช้อน โต๊ะนะคะ อันนี้เราใส่ของอีกครึ่งช้อน อีกครึ่งหนึ่ง คืออาจจะครึ่งของช้อนชาก็ได้นะคะ คลุกกันไปค่ะ เมื่อ คลุกเข้ากันดีนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดี แล้วหมักไว้ สิบห้า นาทีนะคะ นี่ค่ะ จากคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะหมักไว้ สิบห้า นาที ต่อจากนี้เราก็หันมาทำน้ำจิ้มนะคะ ส่วนเครื่องทำน้ำจิ้มนะคะ ก็มีน้ำเปล่าประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ น้ำตาลสักสองช้อนชา เอ้ยโต๊ะนะคะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ แล้วน้ำส้มสายชูนี่ก็น่าจะ สองสามช้อนนะคะ ลองทีละน้อยนะคะ อย่าเพิ่ง ใส่เครื่องปรุงหมดทันทีนะคะ แรกนะคะ เราจะทำน้ำจิ้มก่อนนะคะ น้ำจิ้มสักน้ำสัก หนึ่งถ้วยครึ่งถ้วยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ทำมากทำน้อย จุดไฟนะคะ รอน้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาล ทรายนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อน โต๊ะนะคะ ตามด้วยเกลือ ครึ่งช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วก็ น้ำส้มสายชูค่ะ กะเอานะคะ เดี๋ยวมาชิมรสอีกทีนึง คนไปให้เกลือกับน้ำตาลละลายนะคะ รสชาติของน้ำจิ้มจะออกเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ให้ได้สามรสนะคะ เนี่ยค่ะ เติมสูตรนะคะ เป็นน้ำตาลสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วน้ำส้มสายชูอีก หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวมาชิมดูก่อนนะคะ เราก็หา จานใบใหญ่ๆหน่อยนะคะ คลุกเคล้า เจ้าซีอิ๊วกับ ซอสฝาเขียวนะคะ อันดับต่อไปเราก็จะใส่ สามเกลอ รากผักชีนะคะ แล้วก็หอมแดง ลงไปคลุกนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ อันนี้เป็นไส้ นะคะ แล้วห่อใบชะพูอีกครั้งหนึ่งนะคะ โต๊ะนะคะ อันนี้เราใส่ของอีกครึ่งช้อน อีกครึ่งหนึ่ง คืออาจจะครึ่งของช้อนชาก็ได้นะคะ คลุกกันไปค่ะ นี่ค่ะ คลุกเคล้ากันไปนะคะ เมื่อ คลุกเข้ากันดีนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดี แล้วหมักไว้ สิบห้า นาทีนะคะ นี่ค่ะ แรกนะคะ เราก็หาใบชะพูที่ปลูกตามบ้าน ฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วค่ะ ตามมีตามเกิดค่ะ แล้วก็ใส่ หมูนะคะ หมูที่เราหมักไว้ เนี่ยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างสะอาดแล้วค่ะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งเราต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ เติมอีกนิดนึง นะคะ ต้องวางข้างนี้ค่ะ ม้วนจากข้างนี้นะคะ วางผิดวิธีนะคะ ต้องม้วน นี่นะคะ ม้วนให้แน่นหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เจาะรูหน่อยนะคะ เพื่อซ่อน ปลายนะคะ หรือจะใช้ ไม้ นะคะ ไม้เสียบลูกชิ้นปิ้งก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวคุณป้าเอาไป ทำอีกทีนะคะ อันนี้แก้ขัดไปก่อนค่ะ อันต่อไปค่ะ ค่ะดอกดอกไม้ค่ะ หมูนี่เราใช้หมูสันในนะคะ หมูเส้นหมูสันใน เพื่อ แล้วก็ จะทำความสะอาด ให้แน่น หมูเยอะนี่อาจจะต้อง ใช้วิธี ย่างมือ ก็จะได้
<laughs> เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ หมูย่างห่อใบชะพูค่ะ ห่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาย่างกันนะคะ เริ่มแรกเราก็ใส่น้ำมัน แล้วก็ ให้กระทะไอ้น้ำมันทั่วกระทะนะคะ กลิ้งไปกลิ้งมาหรือจะใช้แปรงหรือจะใช้ ทิชชู่ ชุบก็ได้นะคะ
อะไรเสียบใบชะพูนะคะ กับไม้ก้านลูกชิ้นก่อนนะคะ นะคะแล้วเราก็จะเรียงอย่างเงี้ยค่ะ ทอด เพราะว่าใบมันจะแตกนะคะ ส่วนที่เหลือก็ ทำอย่างนี้นะคะ
นี่ค่ะ เราจะเรียงจนนี้จนเสร็จนะคะ ย่างไปด้วยไฟอ่อนๆค่ะ หลังจากเราตั้ง ทอดสักพักหนึ่งนะคะ กลับไปกลับมาก็จะได้หน้าตาของ เอ่อหมูห่อใบชะพูนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันค่ะ เรามาจัดจานกันเลยนะคะ ได้หลายชิ้นอยู่นะคะ นี้เราก็ ใส่ น้ำจิ้มนะคะ ใส่หอมนะคะ แล้วก็ พริกร้องไห้นะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ หมูห่อใบชะพูค่ะ เป็นอาหารเวียดนามนะคะ รสชาติก็คงจะไทยๆ เพราะมี สามเกลอนะคะ ตะไคร้ผสมนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณป้าก็หวังว่า จะ เป็นคลิปที่ทำง่ายอาหารบ้านๆนะคะ ถึงจะเป็นเวียดนามก็จริงแต่ก็เป็นอาหารบ้านๆที่เราสามารถทำเองได้ค่ะ มีประโยชน์ จากใบ ชะพู วิตามิน เอ แคลเซียมสูงนะคะ แล้วก็หมูก็ได้โปรตีนนะคะ ส่วนน้ำยำนี่ก็ออกสามรสนะคะ มี หอมแดงแล้วก็พริกโรยนิดหน่อย อันนี้จะให้เด็กทานด้วยค่ะ ก็เลยใส่นิดหน่อยค่ะ ขาด ขาดแครอทหน่อยนะคะ ถ้าใส่แครอทแล้วจะสวยกว่านี้ค่ะ แต่มีเท่านี้ก็ทำเท่านี้ค่ะ หวังว่าทุกคน จะทำกัน ในวันหยุดนะคะ วันนี้สำหรับคืนนี้คุณป้าขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ทานกันให้อร่อยนะคะ แต่อย่าลืมขอกำลังใจด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เป็นรูปกระดิ่งกิ้งกิ้ง เพื่อเป็นขวัญและกำลัง ใจให้คุณป้าได้ทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ